ครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา สามถึงสี่ ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งอาการก็ดีขึ้นตามลำดับครับผม ก็เป็นปกติของที่เป็นกรดไหลย้อนเนาะที่อยากจะหาข้อมูลด้วยตัวเอง เพราะว่าอยากจะหายจากไอ้โรคนี้ไวๆ ก็ข้อมูลที่ผมนำมาพูดเนี่ยมีแหล่งอ้างอิงนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องแซลมอน แซลมอนดิบแซลมอนย่างอะไรที่เป็นเกี่ยวกับแซลมอนก็รวมมาทุกอย่าง ก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปที่พูดเกี่ยวกับแซลมอนดิบอ่าซูชิอะไรพวกนี้ไว้แล้ว แต่ผมคิดว่าคลิปนั้นมันยังไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ เลยขอถือโอกาสทำใหม่ดีกว่า ก็ทำใหม่เป็นคลิปนี้อะครับผม ก็ เรามาดูค่า pH ของแซลมอนกันก่อนดีกว่าครับผม ค่า pH คืออะไร ค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวครับ ถ้าค่า pH นั้นน้อยกว่า เจ็ด สารชนิดนั้นจะมีฤทธิ์เป็นกรดครับ ค่า pH ของแซลมอนอยู่ที่ หกจุดเก้าศูนย์ ครับผม ถ้าน้อยกว่า เจ็ด เนี่ยจะเป็นกรดใช่ไหมครับ แต่ว่า หกจุดเก้าศูนย์ เนี่ยมันใกล้ เจ็ด ขนาดเนี้ยสามารถนับนับได้เลยว่าไม่มีกรดครับผม คือมันอาจจะมีอ่ะมันมีนิดนึงอ่ะแต่ว่า เรากินได้แบบไม่ต้องกังวลใจแล้วครับผมว่าเราจะมีอาการ อ่าอาการมันจะกระตุ้นอาการกรดไหลย้อนไหมไม่มีไม่มีแน่นอนครับผม อันนี้คือรวมผมผมผมเพิ่งเห็นครับว่าผมไม่ค่อยสุภาพอะไรลืมเอาปกลงมาขอโทษครับ ก็ อันนี้คือผมพูดรวมทั้งหมดทุกอย่างเลยนะครับผมทั้งแซลมอนย่างแซลมอนดิบผลิตภัณฑ์จากแซลมอนคือกินได้แบบไม่มีปัญหาแล้วครับผม แต่ว่ามันก็มีเคสพิเศษนิดนึง อันนี้คือจากเว็บบอร์ด Reddit นะครับผม ซึ่งผมไปถามด้วยตัวเองเลยแหละ ว่า มีใครกินแซลมอนดิบแซลมอนย่างมีอ่ะมีใครกินแซลมอนดิบแซลมอนลมควันมีปัญหาไหม เพราะว่าผมหาข้อมูลนี้ที่เว็บ เว็บในประเทศไทยอ่ะหาไม่ได้เลย ผมก็เลยไปถามในเว็บต่างประเทศ ซึ่ง Reddit อ่ะเขาก็บอกมาว่า เออ ตัวตัวเขานะก็ มันเป็นเคสมันอาจจะไม่ได้เกิดกับเกิดขึ้นกับทุกคนก็ได้นะครับผม คือแซลมอนดิบแซลมอนลมควันเนี่ยอาจจะมีเชื้อโรคอยู่บางชนิดอ่ะมันมีเชื้อโรคอยู่นิดนึง ซึ่ง ถ้าเรากินไปเนี่ย อ่ามันก็จะมีเชื้อโรค แต่ว่าเชื้อโรคเนี่ยมันไม่ได้ทำอะไรร่างกายเรามากมายหรอกครับผม แต่ว่าถ้าเรากินยาลดกรดอย่างอย่างเช่นมิลาซิดไปด้วย เรากินยาลดกรดอยู่ แล้วเราก็กินแซลมอนดิบเนี่ยเราจะปวดท้อง เพราะว่า กรด มันย่อยอาหารพวกนี้ช้า เพราะว่าเรากินยาลดกรดอยู่ เข้าใจใช่ไหมถ้าหากเราไม่กินยาลดกรดถ้าหากเราไม่กินยาลดกรดอ่ากรดพวกนี้ก็จะย่อย ย่อยไปตาม ย่อยไปตาม ย่อยไปตามหน้าที่ของมันอะแต่ถ้าหากเรากินยาลดกรดอยู่กรดมันจะอ่าหลั่งมาน้อยขึ้นไง เราอาจจะมีเชื้อโรคอ่ะแบบอยู่ในกระเพาะบ้างนิดนึงก็ทำให้เราปวดท้องนิดหน่อย แต่ว่าไม่มีปัญหาครับผมปวดท้องแป๊บเดียวไม่มีไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาหนักอะไร แต่อย่างที่ผมบอกไปครับว่า อาหารทุกประเภทอ่ะ มันก็มันขึ้นอยู่กับร่างกายเราด้วย เหมือนกับคนที่แพ้อาหารทะเล บางคนไม่แพ้อาหารทะเล บางคนแพ้ยา บางคนไม่แพ้ยา ก็แซลมอนก็เป็นอีกหนึ่ง อีกหนึ่งกรณีเหมือนกันครับผม เผื่อแบบบางคนอาจจะไม่มีปัญหา บางคนอาจจะไม่เป็นกรดไหลย้อนหรอกแต่กินแซลมอนก็อาจจะแพ้เหมือนกัน ก็อันนี้ก็เป็นเคส by เคสนะผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าถามว่ากรดไหลย้อนอ่ะเป็นกรดไหลย้อนกินแซลมอนได้ไหมแซลมอนดิบแซลมอนย่างแซลมอนต้มแซลมอนแซลมอนต้มซีอิ๊วอะไรพวกเนี้ย กินได้ครับผมกินได้แบบไม่มีปัญหาเลยสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ